เท้งทั่วไทย versus อิ๊งค์ อินเตอร์ งานหนักพรรคส้ม งานหินเพื่อไทย วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ หัวหน้าพรรคประชาชน หรือพรรคส้มคนล่าสุด ได้ทำพิธีรับสนองพระบรมราชโองการ เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ด้วยความเรียบร้อยสมบูรณ์แบบ เจ้าตัวประกาศที่ทำหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งเข้มข้น คุ้มกับภาษีของประชาชน น่าสนใจวันนี้นายกก็เป็นคนรุ่นใหม่วัย สามสิบแปด ปี เป็นหัวหน้าพรรคใหญ่เพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง ขณะที่ผู้นำฝ่ายค้านก็วัยเดียวกัน เป็นหัวหน้าพรรค หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เสียง ถ้าเป็นมวยก็เป็นมวยถูกคู่ คนดูถูกใจ ว่าสมัยหน้าพรรคไหนใครจะเป็นแชมป์และมากกว่านั้น ใครจะเป็นนายก และที่สุดของที่สุดสองพรรคที่มาจากเทือกเถาวัลย์พันธุ์สีแดงด้วยกัน จะจับมือร่วมกันตั้งรัฐบาลได้หรือไม่ คำตอบจากวันนี้ฟันธงว่ายาก แต่โอกาสที่พรรคประชาชนของเท้งณัฐวุฒิที่กำลังเริ่มแคมเปญเท้งทั่วไทยสัญจร ยี่สิบ จังหวัด โดยเริ่มต้นที่ภูเก็ตที่จะเป็นฝ่ายค้านในสมัยหน้าอีกครั้ง นั้นฟันธงว่ามีสูงยิ่ง ต้องบอกว่าเท้งณัฐพงษ์ผู้เรืองปัญญาและเอกธนาธรชื่นชมเป็นที่สุดนั้น ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคภายใต้สถานการณ์ขาลงและมากมรสุม ต่างจากนายกอิ๊งแพทองธารชินวัตรที่มีเงื่อนไขและโอกาสให้โชว์ฝีมือตั้งแต่กดปุ่มแจกเงินหมื่นบาทและวิกฤตภัยพิบัติภาคเหนือ อย่าได้แปลกใจที่นิดาโพลล่าสุดให้คะแนนนายกอิ๊งร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสามห้า หัวหน้าเท้ง ยี่สิบสองจุดเก้าศูนย์ ต่างกับคะแนนพรรคที่พรรคส้มได้ร้อยละ สามสิบสี่จุดสองห้า พรรคเพื่อไทยได้ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า เฉพาะหน้าแรงกดดันของพรรคประชาชนก็คือทำอย่างไรจะปักธงนายกอบจนำร่องได้สักหนึ่งจังหวัด หลังจากที่ผ่านมาเกิดปรากฏการณ์แพ้ซ้ำซากต่อเนื่อง โดยเฉพาะการเลือกตั้งนายกอบจที่จังหวัดราชบุรี และเลือกตั้งซ่อมสสเขตหนึ่งพิษณุโลก ที่พรรคส่งโดยตรง นับนิ้วดูแล้วเลือกนายกอบจสิบเอ็ดจังหวัดที่ผ่านมา มีผู้สมัครในนามพรรคประชาชน และสมาชิกพรรคลงแข่งหกจังหวัด แพ้ราบเรียบ เบื้องหน้าที่ต้องจับตามองก็คือ เลือกนายกอบจขอนแก่นและสุโขทัย วันที่สามพฤศจิกายน พรรคประชาชนจะส่งใครลงสมัครหรือไม่ โดยเฉพาะที่สุโขทัยที่โอกาสแพ้สูง แต่ถ้าไม่ส่งก็เสียฟอร์ม เหตุเพราะเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม้พรรคส้มไม่ส่งสสเขต แต่ได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์เป็นลำดับที่สอง จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนน จี้ติดพรรคเพื่อไทยที่ชนะสสเขตยกจังหวัดได้ หนึ่ แสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบสอง คะแนน และคิวต่อไปที่สนามพรรคส้มตั้งเป้าจะปักธงให้ได้ก็คือสนามอุดรธานี เมืองหลวงของคนเสื้อแดงเพื่อไทย ที่พรรคส้มกินแดนไปได้หลายส่วนแล้ว วันก่อนติ่งสรายุทธใจหลักเลขาธิการพรรคส้ม ให้สัมภาษณ์ทางไทยโพสต์ทีวีว่าตัวเลขขั้นต่ำจะปักธงการเลือกตั้งท้องถิ่น โดยขั้นต่ำนายกอบจภาคละหนึ่งจังหวัด และนายกเทศบาลนครภาคละหนึ่งจังหวัดเช่นกัน ตอนแรกๆที่พรรคส้มประกาศจุดยืนจะปักธงก็ดูเหมือนจะเป็นไปได้ไม่น้อย แต่ที่สุดเจอวิทยายุทธบ้านใหญ่ที่รวมหัวกันกินส้ม พรรคประชาชนก็ไปไม่ค่อยเป็น เพราะนี่คือการเลือกตั้งท้องถิ่นที่หนักไปในทางใช้กระสุนไม่ต้องอาศัยกระแส เหมือนการเลือกตั้งระดับชาติหรือสสที่หลายพื้นที่ต้องอาศัยกระแส เช่นกทมเป็นต้น สรุปว่านาทีนี้ณัฐวุฒิก็ต้องเท้งทั่วไทยไปก่อน ส่วนนายกอิ๊งโกอินเตอร์ทั้งในต่างประเทศและในบ้านตัวเอง สองถึงสี่ ตุลาคมนี้ประชุมผู้นำกรอบความร่วมมือเอเชีย ครั้งที่สาม ณ กรุงโดฮารัฐกาตาร์ สี่ ตุลาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา นายกจะไปร่วมงาน Dinner Talk ของ ที เอ็น เอ็น ในโอกาสก้าวสู่ปีที่ สิบเจ็ด ที่สยามพารากอน แสดงวิสัยทัศน์ในประเด็น Empowering Thailand Leadership for a New Economy เจ็ด ตุลาคมแสดงวิสัยทัศน์พลิกโฉมเศรษฐกิจไทยผงาดอาเซียน อาเซียน Economic Outlook สองพันยี่สิบห้า จัดโดยหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ แปดถึงสิบเอ็ด ตุลาคมประชุมผู้นำอาเซียนครั้งที่ สี่สิบสี่ และ สี่สิบห้า ณ สปป.ลาว ที่ผ่านๆมานายกอิ๊งยังอาการน่าห่วง แต่จากนี้ถ้าทุกงานสอบผ่านแบบไม่โกงหรืออวยกันเอง นายกอิ๊งก็จะไปโลด ซึ่งดูเหมือนเธอจะขอโอกาสพิสูจน์ วันก่อนถึงได้ตอบคำถามนักข่าว เพิ่งทำงานเดือนเดียวเอง อย่าเพิ่งมาไล่กันเลย ลุงสนธิ